เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ยแต่ที่มันสวยมากตรง
มาแล้ว
เพิ่มเพิ่มเพิ่มบ่บ่แม่นฤาษีบ่แม่นเจ้าของถ้ำ
ที่นั่งอ่ะ
เจ้าของ
อืม
เออ
อันนั้นนั่นแหละคนที่มีคำสั่งได้ที่ว่าเราจะทำอะไรได้ในการเป็นมนุษย์นะถ้าคนนั้นสั่งได้คนที่มาหาเรานะผู้มีบุญนะ
อ๋อ
นั่นแหละ เขาที่สร้างคุดทำได้
แต่เรานี่เป็นคนมาช่วย
หรือทำไม่ได้
มาช่วย
ช่วย
อืม
แต่เฮาบุคคลธรรมดาไปเฮ็ดบ่ได้ถูกจับครับ
เอ่อเอ่อบ่ได้อยู่หั้นเอ่อเอ่อเอ่อทองบ่ได้หั้น
แม่นบ่
อืม
บ่ได้หั้นอ่า
ไม่ได้อยู่ได้ไร
เอ่อท่านมาบอกเดี๋ยวสิบอกดอกว่าอยู่ไส
อาจารย์แกคูดเดี๋ยวคูดว่าแล้วน่าจะสี่กิโลเมตรแล้ว
เดี๋ยวสิ
เพิ่นบ่เพิ่นปิดปากถ้ำไว้
คูดไปแค่สี่กิโลเมตรแล้วคูด
คนคนก็บ่พ้อ
ตี
คนร่วง
อืมแต่ว่าเพิ่นได้มาแล้วล่ะ ได้มาครึ่งหนึ่ง
ได้ก็เล็กๆน้อยๆเฮ็ดให้
น้อยๆเดี๋ยวแกก็เอามาเฮ็ดวัดนะเบิ้นน่ะ
อืม
อืม
ไม่ได้อยู่ในจุดนั้น แต่อยู่บนยอดเขานี้
โอ้ดีจัง
โอ
อ๋อ อยู่บนยอ้ดติ
ทองจอมพลปอเอามาขุดลี้หนีภัยนะจนเต็มหมดนะ
เอามาตั้งกรุงเทพพุ่นเนี่ยนะพระแก้วมรกตก็มาอยู่นี่ก็แต่ก่อน
ตั้งแต
ช่วงนี้ช่วงหนึ่ง
่
ไงอะ
เออเอาพระแก้ว
ตั้งแต่นาน
เขา
มาเสี่ยงมาซ่อนอยู่นี่
แล้ว
เขาถึงคนทุกคนที่มาเนี่ยมันจะด้วยกี่ภพกี่ชาติถึงต้องมาพูด
เบิด เขาจะไอเมืองเพชรบูรณ์เป็นเมืองอะไรแต่ก่อน
ต้องมาพุทธที่
ขออโหสิกรรม
นั่น
นี่
กัน
แหละ
พี่
อืม
ไม่งั้นไม่งั้นมันก็ไม่หลุดไง
อ่านประวัติไปที่นู้นลึก
นั่นแหละแล้วเขาเอาทองเอาอะไรมาสมบัติอยู่กลางกรุงเทพนะมาไว้ตรงนี้หมด
แต่นี่นี่แสดงว่าเยอะมาสองครั้งละ เดี๋ยวต้องต้องบอกอีกสองสาม
แต่มันยังไม่
แต่
ครั้งอะกว่า
ได้เอาคืน
ก่อนนะ
จะหลุด
ไปเอาคืนไปไม่หมด
เพราะว่ามันเป็นสงครามใช่ไหมล่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเอาไปไม่หมด
เออ
อืม
แต่ก่อนตรงนี้ไม่ได้เป็นยอดอย่างนี้นะ
โอ
ถูกระเบิดทับแล้วมั้ง
้ เข้าใจ ไม่เข้าไม่ไม่ใช่ระเบิดค่ะเขาเอามาซ่อนไว้แล้ว
ไม่ใช่ระเบิด
อืม
ซ่อนไว้แล้วเขาก็กบ
อืม
ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นหินอย่างนี้นะแต่ก่อน
อืม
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 นี่ละอยู่นี่นะเนี่ย
ยอดมันไม่สูงขนาดนี้
นี่นี่นี่สามก้อนทับอยู่นี่
อืม
ก็ไม่ได้อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน
ครับไหนไหม
อืม
บอกอาจารย์ดิ
บอบอบอก
อืม
เดี๋ยวคนที่รู้เอง
ไม่
อย่าเพิ่งคุยอะไรนั้นยังไม่ถึงเวลา
อืมบ่ต้องไปคุยเพราะว่าเรื่องโมนี่มันเป็น
ไม่ต้องไปพูดอะไรทั้งนั้น
แม่
เรื่อง
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่อง
เอ่อเอาเรื่องนี้
นี่คือ
เป็น
เป็น
เจ้าของเขามาบอก
อืม
มันดังไปหาหู
อย่างนี้
ครับ
คนอื่นใช่ไหม
มันไม่
อืม
ไม่มันเป็นความ
ดีไม่ดีไม่ดี
ก็มันเป็นไอ้เรื่อง
ลับของที่นี่เรารู้
อันตรายต่อท่านด้วยแล้วก็อันตรายต่อหลายๆคนด้วย
ที่บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อเนาะเรื่องแบบนี้ แต่
ก็ถึงขึ้นไปทำไมเมื่อกี้ ไปดูนั่นแหละ ก็ถึงรู้อ๋อ
อืมว่าปู่ไปไหนไปสำรวจแล้ว
อันตรายแล้วอาจารย์นะแกมีคนมาข่มขู่แกหลายครั้งแล้วแกบอกนะ
เอา
แต่ว่าพระองค์ใดก็อยู่บ่ได้โนนนั่นน่ะ
อืม
มาอยู่นี่
ท่านถือแล้ว
เพราะว่ามักโลภพระมักโลภ
ท่านอยู่ได้เพราะแรงที่ท่านสวด
อืม
คนที่โลภเขามาอยู่นี่บ่ได้เพราะว่า
แล้วแล้วพอดีสวดแล้วในในในถ้ำในอะไรนี่เขาท่านชอบกัน.